สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของผมอีกครั้ง วันนี้เราจะมาดำดิ่งไปในสถานการณ์ที่หลายคนกำลังจับตามอง และอาจจะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในวิกฤตที่อันตรายที่สุดของโลกในเวลานี้ สถานการณ์ตะวันออกกลางที่กำลังตึงเครียดถึงขีดสุด ตั้งแต่ฉนวนกาซาเลบานอน ซีเรียเยเมน อิหร่านจนถึงมหาอำนาจโลกอย่างสหรัฐอเมริกาและรัสเซียที่เข้ามามีบทบาท สถานการณ์ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงวันสองวัน แต่มีรากเหง้าทางประวัติศาสตร์ยาวนานนับศตวรรษ เมื่อเรามองไปที่จุดเริ่มต้นของความขัดแย้ง อิสราเอลและปาเลสไตน์ต่างมีประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อน ความขัดแย้งเรื่องดินแดนศาสนาและอัตลักษณ์เป็นสิ่งที่สะสมมาตั้งแต่ช่วงกลางศตวรรษที่ 20 หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 และการก่อตั้งรัฐอิสราเอลในปีค.ศ. 0.1948 นำไปสู่สงครามติดต่อกันหลายครั้งกับประเทศอาหรับรอบข้าง รวมทั้งการแบ่งแยกดินแดนที่ไม่เคยได้รับการแก้ไขจริงๆทำให้ปัญหานี้กลายเป็นบาดแผลที่ยืดเยื้อ สถานการณ์ในรอบนี้ยิ่งทวีความซับซ้อนเพราะไม่ใช่แค่ปัญหาระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสในกาซาเท่านั้น แต่ยังโยงใยไปถึงกลุ่มติดอาวุธอื่นๆ อย่างฮิซบุลเลาะห์ในเลบานอน กลุ่มฮูตีในเยเมนรวมทั้งบทบาทโดยตรงและโดยอ้อมของอิหร่านที่คอยสนับสนุนกลุ่มเหล่านี้ การที่อิสราเอลต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคามจากหลายทิศทางพร้อมกันจึงทำให้กลยุทธ์การทหารของพวกเขาเต็มไปด้วยความเสี่ยง อิสราเอลเองกำลังเดินเกมสองทางที่ชัดเจน ด้านหนึ่งคือการโจมตีทางอากาศและปฏิบัติการภาคพื้นดินในกาซาเพื่อลดกำลังและโครงสร้างพื้นฐานของฮามาสให้ได้มากที่สุด อีกด้านหนึ่งคือการเตรียมพร้อมทางเหนือเพื่อป้องกันการโจมตีจากฮิซบุลเลาะห์ในเลบานอน หากแนวรบทั้งสองปะทุขึ้นพร้อมกัน อิสราเอลจะต้องกระจายทรัพยากรอย่างหนัก ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดความเปราะบางที่คู่ต่อสู้สามารถใช้เป็นโอกาส ไม่เพียงเท่านั้นกลุ่มฮูตีในเยเมนที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านก็เข้ามามีส่วนร่วมโดยการยิงขีปนาวุธและโดรนโจมตีเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอล รวมทั้งเส้นทางเดินเรือพาณิชย์ในทะเลแดง นี่เป็นการส่งสัญญาณว่าความขัดแย้งครั้งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่ในกาซา แต่กำลังขยายไปทั่วภูมิภาค และหากเส้นทางพาณิชย์ที่เชื่อมโยงการค้าระดับโลกถูกรบกวน ผลกระทบก็จะสะท้อนไปทั่วทั้งเศรษฐกิจโลก ขณะเดียวกันในกาซาเองวิกฤตมนุษยธรรมกำลังหนักหน่วงผู้คนนับแสนกำลังขาดแคลนอาหารน้ำสะอาดและยารักษาโรคการโจมตีต่อเนื่องทำให้โรงพยาบาล โรงเรียนและแหล่งสาธารณูปโภคถูกทำลายจนไม่สามารถใช้งานได้เต็มที่ หลายครอบครัวต้องอพยพหนีภัยแต่กลับไม่มีที่ไป และแม้ความช่วยเหลือจากนานาชาติจะพยายามเข้าถึง แต่ก็มักถูกขัดขวางด้วยข้อจำกัดด้านความปลอดภัยและการควบคุมจากทั้งสองฝ่าย ภาพของเด็กๆที่ไร้ที่อยู่ผู้คนที่รออาหารเพียงเล็กน้อย และโรงพยาบาลที่แน่นไปด้วยผู้บาดเจ็บ กลายเป็นภาพที่โลกทั้งใบจับตามองด้วยความสะเทือนใจ ในอีกด้านหนึ่งตัวประกันที่ถูกจับไปโดยกลุ่มติดอาวุธก็กำลังกลายเป็นไพ่ต่อรองที่สำคัญ การที่พลเรือนและทหารจำนวนหนึ่งถูกจับกุมทำให้รัฐบาลอิสราเอลต้องตกอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาลจากสังคมภายในประเทศ ครอบครัวของผู้ที่ถูกจับเรียกร้องให้รัฐบาลทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยเหลือ ขณะที่กลุ่มติดอาวุธเองก็ใช้สิ่งนี้เป็นเครื่องมือในการต่อรองกับฝ่ายตรงข้าม ทำให้การเจรจาหยุดยิงเต็มไปด้วยเงื่อนไขที่เปราะบาง การเจรจาหยุดยิงที่ดำเนินมาตลอดหลายเดือนนั้นแม้จะมีช่วงเวลาที่การสู้รบหยุดลงชั่วคราว แต่กลับไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นระยะยาวได้จริง ทุกฝ่ายต่างกล่าวหาซึ่งกันและกันว่าละเมิดข้อตกลง ความไว้วางใจที่ควรเป็นพื้นฐานขององค์การเจรจาแทบไม่มีเหลือ ทำให้การเจรจาทุกครั้งเต็มไปด้วยความเสี่ยงที่จะล้มเหลว และเมื่อใดก็ตามที่การเจรจาพังทลาย เสียงปืนและระเบิดก็จะกลับมาอีกครั้ง บทบาทของอิหร่านก็ไม่อาจมองข้ามได้เลย อิหร่านถือเป็นผู้เล่นหลักที่อยู่เบื้องหลังกลุ่มติดอาวุธหลายกลุ่มในภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นฮามาส ฮิซบุลเลาะห์หรือฮูตีการสนับสนุนด้านเงินทุนอาวุธและการฝึกฝนทำให้อิหร่านสามารถขยายอิทธิพลของตนในภูมิภาคได้อย่างกว้างขวาง นอกจากนี้ยังทำให้อิสราเอลและสหรัฐอเมริกา มองว่าอิหร่านคือปัจจัยสำคัญที่จงใจเชื่อมโยงสนามรบต่างๆเข้าด้วยกันเพื่อยืดเวลาความขัดแย้งและสร้างแรงกดดันทางการเมืองระดับภูมิภาค สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้สะท้อนให้เห็นชัดว่า ความขัดแย้งไม่ได้หยุดอยู่ที่กาซา แต่กำลังแพร่กระจายไปยังเลบานอน ซีเรียเยเมน และแม้แต่เส้นทางพาณิชย์ในทะเลแดง ผลกระทบไม่ได้จำกัดแค่ชีวิตของผู้คนในตะวันออกกลาง แต่กำลังส่งแรงสะเทือนไปยังเศรษฐกิจโลกและความมั่นคงระหว่างประเทศ และนี่คือภาพรวมในตอนแรกของสถานการณ์ที่เรากำลังพูดถึง ยังมีอีกหลายมิติที่เราต้องเจาะลึกต่อไป ทั้งการเมืองภายในของอิสราเอลเอง ความสัมพันธ์ของปาเลสไตน์กับประเทศรอบข้าง บทบาทของมหาอำนาจโลกอย่างสหรัฐอเมริกา รัสเซียและจีนรวมไปถึงผลกระทบต่อพลังงานและการค้าระดับนานาชาติ ซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นสิ่งที่เราจะไปต่อกัน ในตอนที่แล้วเราได้พูดถึงสถานการณ์ที่กำลังเดือดในตะวันออกกลาง ทั้งยุทธศาสตร์สองทางของอิสราเอล การโจมตีด้วยขีปนาวุธจากกลุ่มฮูตี วิกฤตมนุษยธรรมในกาซาตัวประกันที่กลายเป็นไพ่ต่อรอง และบทบาทของอิหร่านที่เชื่อมโยงสมรภูมิต่างๆเข้าด้วยกันแต่ภาพทั้งหมดนี้ยังไม่สมบูรณ์หากเราไม่มองลึกลงไปถึงปัจจัยการเมืองภายในประเทศต่างๆรวมทั้งผลกระทบที่แผ่ขยายออกไปสู่ระดับโลก การเมืองภายในอิสราเอลเองก็มีความสลับซับซ้อน รัฐบาลของเบนจามินเนทันยาฮูต้องเผชิญแรงกดดันอย่างหนักจากทั้งภายในและภายนอกประเทศ ฝ่ายตรงข้ามการเมืองกล่าวหาว่านโยบายของรัฐบาลทำให้สถานการณ์บานปลาย และการจัดการกับปัญหาตัวประกันก็ถูกวิจารณ์ว่าไร้ประสิทธิภาพ การประท้วงของประชาชนในกรุงเทลอาวีฟและเมืองใหญ่อื่นๆยิ่งสะท้อนว่าความขัดแย้งครั้งนี้ไม่ได้สร้างแรงกดดันให้กับทหารเพียงอย่างเดียว แต่ยังบ่อนทำลายเสถียรภาพทางการเมืองของประเทศด้วย ในฝั่งปาเลสไตน์เองความแตกแยกระหว่างฮามาสที่ควบคุมฉนวนกาซา กับฟาตาที่มีอำนาจในเขตเวสต์แบงก์ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้การเจรจาสันติภาพในภาพรวมยากยิ่งขึ้น เพราะทั้งสองฝ่ายมีวิสัยทัศน์และผลประโยชน์ที่ไม่ตรงกัน แม้จะมีเป้าหมายร่วมคือสิทธิในการมีรัฐ แต่แนวทางการต่อสู้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ฮามาสเน้นการต่อสู้ทางทหารขณะที่ฟาตาเลือกใช้การเมืองและการทูต สิ่งนี้ทำให้ชาวปาเลสไตน์เองก็ยังไม่มีเอกภาพพอที่จะต่อรองกับอิสราเอลได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากเรามองไปที่มหาอำนาจโลกสหรัฐอเมริกา คือผู้เล่นสำคัญที่สุดที่ยังคงสนับสนุนอิสราเอลอย่างเหนียวแน่น ทั้งในด้านการทหารการเงินและการทูตรัฐบาลวอชิงตันมองว่าความมั่นคงของอิสราเอลคือผลประโยชน์หลักของตนในตะวันออกกลาง แต่ในขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกาก็ต้องเผชิญแรงกดดันจากนานาชาติที่วิจารณ์ว่า การสนับสนุนดังกล่าวทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง โดยเฉพาะในมุมมองของโลกมุสลิมที่เห็นว่าสหรัฐอเมริกากำลังเข้าข้างฝ่ายหนึ่งอย่างชัดเจน รัสเซียและจีนเองก็ไม่ได้นิ่งเฉย รัสเซียพยายามใช้โอกาสนี้สร้างภาพว่าตนเป็นผู้ไกล่เกลี่ยทางการทูตที่เป็นกลาง ขณะเดียวกันก็หวังเบี่ยงเบนความสนใจของโลกตะวันตกจากสงครามในยูเครน ส่วนจีนที่พึ่งพาพลังงานจากตะวันออกกลางอย่างมาก ก็พยายามสร้างบทบาทด้านการทูตเพื่อป้องกันไม่ให้วิกฤตลุกลามไปกระทบต่อเส้นทางการค้าทางทะเลและการนำเข้าน้ำมัน ก้าวของจีนในการเป็นตัวกลางเจรจาระหว่างซาอุดีอาระเบียกับอิหร่านก่อนหน้านี้ ยิ่งตอกย้ำว่าปักกิ่งกำลังต้องการเพิ่มบทบาทในภูมิภาคนี้อย่างจริงจัง สิ่งที่เราต้องไม่ลืมก็คือผลกระทบทางเศรษฐกิจและพลังงานตะวันออกกลางคือแหล่งพลังงานสำคัญของโลก โดยเฉพาะน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ เส้นทางการขนส่งผ่านช่องแคบฮอร์มุสและทะเลแดงมีความสำคัญอย่างยิ่ง หากเส้นทางเหล่านี้ถูกขัดขวางราคาพลังงานโลกอาจพุ่งสูงทันที ซึ่งจะกระทบตั้งแต่ต้นทุนการผลิตไปจนถึงค่าครองชีพของผู้คนทั่วโลก เหตุนี้เองที่ทำให้หลายประเทศในยุโรปและเอเชียต่างเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด เพราะพวกเขาไม่สามารถรับมือกับวิกฤตราคาพลังงานอีกครั้งหลังจากที่เพิ่งเผชิญผลกระทบจากสงครามยูเครน นอกจากนี้สถานการณ์ยังส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาคอีกด้วย ซาอุดีอาระเบียที่เคยอยู่ระหว่างการเจรจาสันติภาพกับอิสราเอลผ่านการสนับสนุนของสหรัฐอเมริกา ก็ต้องชะลอแผนการเหล่านั้นลงเพราะแรงกดดันจากโลกอาหรับและประชาชนภายในประเทศที่ไม่ยอมรับการปฏิบัติของอิสราเอลต่อชาวปาเลสไตน์ ความพยายามสร้างพันธมิตรใหม่ๆในภูมิภาคจึงถูกทำให้หยุดชะงัก และนี่คือสิ่งที่อิหร่านอาจมองว่าเป็นชัยชนะทางการทูตที่ได้มาโดยไม่ต้องยิงกระสุนแม้แต่นัดเดียว ในระดับสังคมภาพที่เผยแพร่ในสื่อและโซเชียลมีเดียยิ่งสร้างความโกรธเคืองและความเห็นใจอย่างกว้างขวางต่อชาวกาซา การประท้วงเพื่อสนับสนุนปาเลสไตน์เกิดขึ้นในหลายเมืองใหญ่ทั่วโลก ตั้งแต่ลอนดอนปารีสเบอร์ลินไปจนถึงจาการ์ตาและกัวลาลัมเปอร์ สิ่งนี้ทำให้รัฐบาลต่างๆต้องเผชิญแรงกดดันจากสังคมของตนเองในการกำหนดท่าทีต่อวิกฤตนี้ บางประเทศเลือกที่จะประณามอิสราเอล ขณะที่บางประเทศยังคงรักษาความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์กับอิสราเอลเอาไว้ หากเรามองไปข้างหน้าความเป็นไปได้ของอนาคตมีหลายทาง 1 คือสงครามจะยังคงยืดเยื้อต่อไปโดยไม่มีทางออกที่แท้จริง 2 คือการเจรจาจะสามารถสร้างกรอบข้อตกลงบางอย่างที่หยุดการสู้รบได้ชั่วคราว หรือ 3 คือสถานการณ์จะบานปลายจนกลายเป็นสงครามระดับภูมิภาคที่ดึงผู้เล่นใหม่ๆเข้ามาอย่างเปิดเผย หากฮิซบุลเลาะห์เข้าร่วมเต็มรูปแบบ หรือหากอิหร่านตัดสินใจเข้ามาเกี่ยวข้องโดยตรง ความขัดแย้งจะเปลี่ยนจากสงครามตัวแทนเป็นสงครามเปิดที่ไม่มีใครสามารถคาดเดาผลลัพธ์ได้ สิ่งที่โลกกังวลมากที่สุดคือหากสถานการณ์บานปลายไปถึงขั้นนั้น มหาอำนาจโลกอย่างสหรัฐอเมริกาและรัสเซียอาจถูกดึงเข้าไปมีบทบาทโดยตรง ซึ่งจะไม่เพียงเป็นภัยต่อเสถียรภาพของตะวันออกกลางเท่านั้น แต่ยังอาจนำไปสู่ความตึงเครียดระดับโลกที่คล้ายสงครามเย็นยุคใหม่ การแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์จะยิ่งรุนแรง และโลกอาจต้องเผชิญกับการแบ่งขั้วครั้งใหญ่ ดังนั้นเมื่อเรามองกลับไปที่สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด จะเห็นได้ว่าความขัดแย้งในตะวันออกกลางครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงความขัดแย้งท้องถิ่น แต่มันคือภาพสะท้อนขององค์การต่อสู้เชิงอำนาจระหว่างภูมิภาคและมหาอำนาจ มันคือการผสมผสานของปัญหาประวัติศาสตร์ ศาสนาการเมืองเศรษฐกิจและการทูตที่พันกันจนยากที่จะแก้ไขได้ง่ายๆ สิ่งที่ประชาคมโลกต้องทำในตอนนี้คือหาทางลดความรุนแรงและช่วยเหลือผู้บริสุทธิ์ที่กำลังตกอยู่ในวิกฤตมนุษยธรรม ไม่ว่าการเมืองจะซับซ้อนเพียงใด ชีวิตของผู้คนที่กำลังสูญเสียไม่ควรถูกใช้เป็นเพียงหมากบนกระดาน และนี่คือบทเรียนที่โลกต้องเรียนรู้ หากเรายังไม่สามารถหยุดยั้งความรุนแรงได้ ตะวันออกกลางอาจกลายเป็นไฟที่ลุกลามออกไปสู่โลกทั้งใบ และทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมในตอนที่ 2 ที่สะท้อนให้เห็นว่าความขัดแย้งในตะวันออกกลางไม่ได้จำกัดอยู่ที่การต่อสู้ระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ แต่มันคือปริศนาที่ซับซ้อนและอาจเป็นชนวนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในเสถียรภาพของโลกทั้งใบ